กลับมาพบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึงนะครับผมกับไทยแลนด์แบ็คเที่ยวสุดขีดนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดยวนอีกแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะ เพราะว่ามีภาษาเวียดนามด้วยนะครับอันนี้ นี่ภาษาเวียดนามนะครับ ก็คือวัดโลกานุเคราะห์นะครับผมอยู่ในโซนสำเพ็งนะราชวงศ์ นะครับ <coughs> ก็ถ้าใคร ไม่เคยมาก็ลองมากันได้ถ้าใครเคยมาแล้วก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับวันนี้เป็นวัดยวนนะครับไม่ใช่วัดจีนนะ จะแตกต่างกันอยู่นิดนึง ใช่เพราะด้านในนี้สวยมากๆ <coughs> นะครับคือถ้าขึ้นชื่อว่าวัดยวนนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ บอกได้เลยว่าได้จัดเต็มแน่นอนเพราะว่า จะมีแบบองค์ประกอบของ ศิลปะ นะครับหรือสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างจะแตกต่างจาก ทางวัดจีนอยู่เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ครับวัดโลกานุเคราะห์ นะครับ เป็นไงครับสวยไหมครับด้านในโอ้โห แต่งองค์ทรงเครื่องแบบสุดยอดเลยนะครับวัดนี้แต่ช่วงนี้ก็ใกล้จะกินเทศกาลกินเจแล้วนะครับ อันนี้ด้านในนะครับผมเป็น นี่ครับพระอนามรสเมธาจารย์หรือถนอมเทียนถึกนะครับผมก็คือ อนามก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นทางวัดยวนนะครับ โอเค ได้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ ลองแวะเวียนมากันได้นะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับอยู่ย่านสำเพ็งนี่เองนะครับผมโอเคได้แล้ว ไว้พบกันนะครับผมช่วงนี้ ขอบคุณครับพักสักครู่ครับ